โอเค กลับมากันต่อนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะใน channel ลุงเคนเล่นเกมนะโอเค ตอนนี้ลุงเคนก็ จะไปฟาร์มนะ ไปฟาร์มตอนนี้ยังขาดไอเทมอยู่นะ หลังจาก EP ที่แล้วลุงเคนก็ไปฟาร์มของจากลาทารอสมาใช่ไหม ตีลาทารอสรอบเดียวมันไม่ได้ไงลุงเคนก็เลยไปตีนอกรอบนะ ไปตีเอานอกรอบโดยที่ลุงเคนไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไร เพราะว่ามันต้องตีหลายรอบไง ถ้าเกิดทำคลิปมันคงยาวอ่ะ มันคงแบบตีตัวเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆอ่ะ เดี๋ยวคนดูมันจะเบื่อ เอาเป็นว่าลุงเคนไปตีนอกรอบแล้วลุงเคนก็ฟาร์มชุด ลาทารอสมาได้ทั้งชุดเลยนะ กว่าจะได้มาก็ ยากลำบากพอสมควรนะฮะ โอเค ไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราลุงเคนจะไปฟาร์ม จะไปตีตัวที่มันเป็นมันชื่อว่าอะไรวะ จูราโทดัสป่ะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดที่ว่ามันเป็นเหมือน ปลาดุกอะที่มันอยู่ในโคลนอะ เพราะว่าลุงเคนอยากได้ชิ้นส่วนมันนะ เอามาทำเป็น อาวุธธาตุน้ำนะ เพราะว่า หลังจากนี้เดี๋ยวลุงเคนต้องไปตีเดียโบลอสนะ ไปตีเดียบอส แต่เดียโบลอสหรือจะเดียบอสมันก็ออกเสียงได้ทั้งสองอย่างนะ แล้วแต่ <laughs> โอเค เพราะลุงเคนต้องการอาวุธธาตุน้ำนะ เพื่อที่จะไปตีเดียบอสนะ เพราะว่าเดียบอสมันแพ้อาวุธธาตุน้ำนะ การที่ จะหาชิ้นส่วนที่จะไปทำอาวุธธาตุน้ำได้ก็ต้องมาตี เจ้าจูราโทดัสก่อนนะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกป่ะนะ จูราโทดัส น่าจะใช่นะ การฟาร์มจูราโทดัสลุงเคนขาดแค่ไม่กี่ชิ้นเองนะ เพราะว่าลุงเคนจะทำพองแมลงไง พองแมลงธาตุน้ำนะ มันต้องเอาชิ้นส่วนจากไอ้ตัวเนี้ยมาทำเป็นอาวุธนะ เพื่อที่จะไปสู้กับเดียบรอสนะ ก็เลือกเป็น Great Sword เอามาใช้นะ เพราะลุงเคนก็เล่น Great Sword ไม่ค่อยเก่ง พูดจริงๆนะเล่น Great Sword ไม่เก่งไอ้ดาบใหญ่นะ เพราะว่ามันลุงเคนเล่นทีไรแล้วลุงเคนชอบฟันวืด วืดทุกทีเลยทุยลิ้นพันกัน วืดนะวืด ฟันวืดตลอดนะ quest นี้เป็น quest ระดับ6ดาวนะ เป็น monster 6ดาวนะ ก็ไม่ถือว่ายากเท่าไหร่ ก็ถือว่าง่ายๆนะ basic นะ มาฟาร์มเอาของนะ เพราะอยากได้ไอเทมเอาไปทำอาวุธนะ เพราะว่าเราจะไปสู้กับเดียบอส จะไปฟาร์มของที่ตัวเดียบอสอีกที เราก็ต้องใช้อาวุธที่ เดียบอสมันแพ้ เราถึงจะสู้ได้ง่าย นะ เพราะ monster แต่ละตัวมันก็จะแพ้ธาตุ นะ บางตัวก็แพ้ธาตุไฟ บางตัวก็แพ้ธาตุไฟฟ้า แพ้ธาตุน้ำอะไรอะไรก็ว่าไปบาบานะ แล้วก็พยายามหา อาวุธธาตุนั้นๆนะเพื่อไปสู้กับ monster ตัวนั้นๆ แล้วเราจะสู้ง่ายนะ ตึ้มเข้าไปหัวแตกไปเลย แน่ลุงเคนชอบฟันชอบแถมไง ตีพอตีโดนทีเดียวแล้วก็จะแถมอีกทีนึงทีนี้ก็ไม่โดนนะวืดไง ติดแถมไปหน่อย ยังเล่นดาบใหญ่ไม่ค่อยเก่งอ่ะแต่ลุงเคนก็เล่นดาบใหญ่ลุงเคนก็เล่นทรงประมาณนี้แหละลุงเคนก็ไม่ได้ combo อะไร มากมายหรอกฟันฟันเก็บฟันเก็บวิ่งหลบฟันวิ่งหลบเก็บวิ่งอะไรก็ว่าไป เพราะดาบใหญ่มันค่อนข้างที่จะอืด จริงๆนะตั้งแต่เล่นมอนฮันมาตั้งแต่ ช่วงปี 2017อะนะไม่เคยเล่นพองแมลง พอได้เล่นพองแมลงได้เล่นอาวุธที่มันโจมตีเร็วๆเล่นเร็วๆแล้วมันรู้สึกคนละ feel เลย รู้สึกสนุกไปอีกแบบอะสนุกมันสนุกไปอีกแบบนึง นะปกติลุงเคนเล่นดาบใหญ่ลุงเคนก็เล่นประมาณนี้ทรงประมาณนี้แหละ ฟัน ฟันเสร็จชาร์จฟัน เก็บวิ่งหลบ ได้โอกาสก็ฟันอะไรอย่างเงี้ยหาจังหวะฟัน ต้องบอกก่อนว่าลุงเคนเล่น2ตัวนะในคลิป Monster Hunter เนี่ยที่ลุงเคนทำออกมาเนี่ยลุงเคนเล่นอยู่2 save นะลุงเคนจะสลับกันเล่นนี่แหละกับตัวที่ลุงเคนสร้างมาใหม่กับตัวที่ลุงเคนเคยเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยลุงเคนจะสลับกันเล่นนะ เพราะว่าถ้าลุงเคนเล่นตัวใดตัวหนึ่งตัวที่สร้างใหม่ไปเลยอย่างเงี้ยคลิปมันยาวมากกว่าเราจะไปเจอกว่าเราจะขึ้น high rank กว่าเราจะขึ้นไป master rank กว่าเราจะไปเจอมอนโหดๆอะไรเงี้ยลุงเคนกลัวคนดูเบื่ออะแบบเฮ้ยตีแต่มอนกากตีแต่มอน ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ลุงเคนก็เลยสลับเล่นกับไอตัวที่มันขึ้น high rank ไปแล้วอะ ขึ้น master rank ไปแล้วเพื่อที่จะไป ตีกับมอนโหดๆอะไรอย่างเงี้ย นะเผื่อคนดูเบื่อเรียกแก้เลี่ยนแก้เลี่ยนนะ แก้เลี่ยน เพราะว่าลุงเคนมี quest แล้วตอนเนี้ย มี quest ให้ไปตีอะไรนะคุชล่าที่ว่ามันเป็นมังกรธาตุลมอ่ะ ตอนนี้มันมี quest ขึ้นมาแล้วแต่ลุงเคนยังไม่ได้ทำเพราะว่าลุงเคนติด ฟาร์มของอยู่ นะ ฟาร์มแบบพยายามหา item ที่ว่า monster แต่ละตัวมันจะแพ้ทางกันใช่ปะแพ้ธาตุแพ้ item แพ้ชุดนี้ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะหา item อะ ไปสู้กับ monster ตัวนั้นนะ ก็เลยเสียเวลาตรงเนี้ย ต้องเข้าใจว่าเกมมอนฮันมันเป็นเกมที่ต้อง ตี monster แล้วก็ต้องหาทรัพยากร หาชุดหาอาวุธนะ ก็ประมาณนั้น เนี่ยมันชอบมุดลงไปในโคลนใช่ป่ะแล้วมันก็พุ่งมา แต่ถ้าพุ่งมันไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ถ้าให้เทียบกับเดียบอสและเดียบอสแม่งพุ่งขึ้นมาโดน damage แรงที่ผาย อุ้ยเนี่ยถ้าเราติดสถานะเห็นปะ stamina เราจะกลายเป็นสีฟ้าให้เรากิน null berry นะ null berry มันจะแก้สถานะผิดปกติต่างๆนะ ที่เกิดจาก monster buff ผิดปกติต่างๆเนี่ยถ้าเราติดสีฟ้าแสดงว่าเรากำลังติดสถานะเปียกอยู่ สถานะเปียกก็คือ เหมือนเราเปียกน้ำแล้วทำให้ตัวเราหนักขึ้นแล้วมันทำให้เราเหนื่อยไวขึ้น ค่า stamina เราก็จะลดลงเร็วอะไรประมาณนั้นเราก็ต้องกินยา buff แก้นะกิน null berry แก้นะ เล่นดาบใหญ่ก็ มันต้องหาจังหวะตีดีๆอ่ะ มันต้องหาจังหวะตีมันจะตีแบบ ชุบชับชุบชับเหมือนอาวุธอื่นมันก็ไม่ได้มันไม่เหมือนในโหมด training นะเว้ยเอาจริงเห็นลุงเคนเห็นบางคนอ่ะ อันนี้ต้องขออภัยนะเห็นบางคนมาคอมเมนต์ว่าเล่นดาบใหญ่ไม่ค่อยแบบ tactical เลยไม่ค่อยอะไรนู่นนี่นั่น ต้องบอกก่อนว่าบางทีบางจังหวะบางช่วงบางตอนอ่ะ monster ในเกมนี้มันไม่ได้ยืนให้เราตีง่ายๆนะ บางช่วงบางจังหวะลุงเคนก็ต้องค่อยๆตอดไปอ่ะตีธรรมดามั่งบวกกับชาร์จตีบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันต้องสลับกัน จะให้ชาร์จตีตลอดเลยก็ไม่ได้อะบางทีมันต้องตีเบามั่งตีหนักมั่งค่อยๆตอดไป เพราะ monster แต่ละชนิดมันก็ เคลื่อนไหว ไม่เหมือนกันบางตัวก็เคลื่อนไหวเร็วบางตัวก็อืดอาดยืดยาดอะไรอย่างเงี้ยมัน อธิบายยากอ่ะมันไม่เหมือนในโหมด training ที่เราไปฝึกแล้วเราตีได้ทุกท่ามันไม่ใช่เว้ย เราต้องหาจังหวะในการทำ damage นะ ในบางจังหวะในบางช่วงบางตอนอ่ะบางทีเราง้างฟันแล้วเราคิดว่าจังหวะนี้แม่งต้องโดนแน่ๆแม่งต้องโดนแน่ๆแต่ปรากฏว่า monster แม่งเปลี่ยนแอนิเมชันเว้ย คือจังหวะนี้แม่งต้องโดนแต่ monster มันเปลี่ยนแอนิเมชันอ่ะทีเนี้ยแม่งกลายเป็นว่า วืด ฟันวืดเนี่ยเล่นดาบใหญ่ไม่ข้อเสียมันเป็นตรงนี้แหละนะ ต้องคอยดู moveset ของ monster ดีๆบางทีลุงเคนติดเพลินอ่ะคือตีแล้วแม่งก็อยากจะซัดมันอีกพอง้างปุ๊บแม่งเอา หลบซะงั้นอ่ะ ตอนนี้เราขาดกระดูกนะกระดูกของจูราโทดัสนะต้องฟาร์มเอากระดูกอะ เอากระดูกมันไปทำเป็นอาวุธอะ แล้วยังขาดอยู่ โอเค ในที่สุดก็ล่าแกจนได้นะโอ เค สำเร็จไปอีกหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูกันว่า ทรัพยากรของเราจะได้ครบหรือยังนะ ถ้าครบแล้วก็สร้างอาวุธขึ้นมาได้ไง อย่าไปดูถูกว่า monster กากๆตีแต่มอนกากๆไม่ใช่นะเพราะว่า อาวุธที่มันเทพๆบางชุดอ่ะไอ้บางอาวุธอะนะอาวุธที่มันเทพๆบางอาวุธอะ item ส่วนผสมในการ craft มันขึ้นมาบางทีมันก็มาจากไอมอนกากๆพวกนี้แหละนะ อย่างไอปลาที่มันว่ายอยู่ตัวบึกๆเนี่ยไอปลาตัวเล็กๆเนี่ย ก็ยังเป็นส่วนผสมของอาวุธและชุดเลยนะ monster ที่แบบตัวกากๆที่วิ่งอยู่ในนั้นนะบางทีมันก็เป็นส่วนผสมของชุดและอาวุธนะ Quest complete ไปอีกหนึ่งนะฮะ มาดูกัน น่าจะยังไม่ครบนะสงสัยคงต้องไปอีกรอบนึงนะ คลิปนี้อาจจะสู้แบบ double นะ อาจจะสู้2รอบนะไม่ครบน่าจะไม่ครบนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซ้ำอีกรอบนึงนะ โอเคฮะกลับมาที่เมืองแอสเทรานะ เราจะขึ้นไปใน ตรงที่คราฟอาวุธกันนะเราจะไปดูว่า วัตถุดิบของเราเนี่ยครบหรือยังนะ ถ้ายังไม่ครบก็คงต้องไปล่าใหม่นะเพราะลุงเคนก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันครบหรือยังนะมาเช็คดูก่อนนะนี่นะอาวุธที่เราจะคราฟมันก็จะเป็นพองแมลงธาตุน้ำนะ ชิ้นส่วนหลักๆมันได้มาจากจูราโทดัสนี่เองนะต้องไปยังไม่ครบนะขาด2ชิ้นนะเห็นปะ ต้องไปฟาร์มเพิ่มอีกนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มเพิ่มนะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอเปลี่ยนอาวุธก่อนนะ เบื่อแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนมั่งพยายามเล่นให้มันหลากหลายเพราะว่ามันจะสนุก เล่นอยู่ชิ้นเดียวมันเบื่อนี่เอาเป็น Duo Blade แล้วกัน ลุงเคนจะเอา Duo Blade ไปนะเอาไปขอดเกล็ดปลานะฟันชุ่งเชงชุ่งเชงชุ่งเชงนะ แล้วมาดู feeling กันว่าเล่นอาวุธไวกับอาวุธที่โจมตีช้า มันมีความยากง่ายแตกต่างกันอาวุธที่โจมตีไวอ่ะ มันโจมตีได้ต่อเนื่องก็จริงแต่ damage มันน้อยอ่ะพลังโจมตีมันน้อย แต่ถ้าอาวุธที่มันโจมตีหนักๆข้อเสียของมันคือช้าใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีได้อย่างเสียอย่างหนึ่ง เนี่ย ถ้าลุงเคนใช้ Dual Blade นะ ลุงเคนใช้ Dual Blade อยู่ใช่ปะ การที่ลุงเคนจะตีให้ monster มันตายนะ ใช้เวลามากเลยเพราะว่า damage มันเบาแต่ข้อดีของมันคือมันโจมตีได้อย่างต่อเนื่อง มันเบาแต่มันไปได้เรื่อยๆไง เอามาขอดเกล็ดปลาโดยเฉพาะเลยนะ ชึบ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 มาแล้วมาแล้วชึบชึบ มาขอดเกล็ดปลาชึบชึบเนี่ยเกล็ดร่วงละ ชึบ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  อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนเดี๋ยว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  เฮ้ยลืมกินยาบัฟว่ะ เล่นก็เล่นสนุกเหมือนกันนะ Dual Blade อะแต่ลุงเคนก็ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นสักเท่าไหร่อะ เดี๋ยวเราจะใช้โหมด Demon Mode นะ เฮ้ย นี่ไงเสียบก่อนเสียบเข้าไปก่อนเสียบเข้าไปก่อน นี่ไงดินซีดินซี มา Demon Mode มาแล้วปุ๊บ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 โคตรเร็วอ่ะ จังหวะนี้ เอาเฮ้ยวืด ไม่โดนฟันอะไรฟันลม น่ะมอนฮันเป็นอย่างเงี้ยทุกภาคแหละ ถ้าคุณไปเล่นใน PSP นะภาคเก่าๆนะยิ่งกว่านี้บอกให้การที่เราฟัน monster ไม่โดนฟันวืด มันเป็นเรื่องปกติเว้ย นะ มันมีแต่คนไม่เคยเล่นเท่านั้นแหละที่บอกว่าเฮ้ยฟันเล่นอะไรไม่ดูไม่แบบ tactical เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณไม่เคยเล่นนะเลยถ้าคุณเคยเล่นคุณจะรู้ว่าการฟันวืดมันเป็นเรื่องปกติเลย บางทีเราหันไปฟันตรง หันไปฟันตรงๆแล้วบางทีแอนิเมชันแม่งเปลี่ยน ทิศทางในการที่เราฟันอ่ะ เราฟันถูกแล้วแต่ monster มันหลบเข้าใจป่ะ มันก็เลยทำให้เราฟันวืด เรื่องปกตินะ ถ้าคนเคยเล่นมอนฮันเยอะๆจะรู้นะ มา Demon Mode สับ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  ลุงเคนก็ไปแอบฟาร์มไออาวุธ Dual Blade มานะ เดี๋ยวเหมือนกันเอาไปเล่นแก้เซ็งได้เลยนะบอกให้ Dual Blade เป็นอาวุธที่เล่นมันมาก มันพอๆกับพองแมลงอ่ะพองแมลงกับ Dual Blade เป็นอาวุธที่เล่น แล้วมันชุบฉับชุบฉับชุบฉับอ่ะมันสุดแล้ว ไอสองอาวุธชิ้นเนี้ยชิ้นอื่นลุงเคนเฉยๆอ่ะ แต่ก็ยังเล่นไม่ครบทุกชิ้นหรอก ไอ้ที่ลุงเคนเคยเล่นก็มี hammer มี great sword Insect Glaive ก็คือพองแมลง แล้วก็ Dual Blade แล้วก็โบด้วยธนูเล่นมา5ชิ้นละ เล่นมา5ชิ้นแล้วนะ แต่ไอ้ที่ยังไม่ได้เล่นก็คือไอ้ที่ไม่ได้พูดมาก็คือยังไม่ได้เล่นก็คือดาบโล่ แล้วก็อะไรอะ หอกโล่ป่ะ แล้วก็มันมี อะไรอีกอะค้อนคุย แล้วก็อะไรวะอาวุธที่ว่ามันแปลงร่างได้จากดาบเป็นขวานนะอะไรมันเรียกว่าอะไรลืมชื่อแล้ว เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีเพราะไอ้พวกที่พูดมาเนี่ยยังไม่เคยเล่น แต่ลุงเคนตั้งใจไว้ว่าจะเล่นให้ครบทุกชิ้นอะ จะเล่นอาวุธให้ครบทุกชิ้นอะเพราะว่า ไม่รู้นะลุงเคนเห็นบางคนเขาเล่นแค่อย่างเดียวเขาชอบอาวุธชิ้นนี้เขาก็จะเล่นแค่อย่างเดียวใช่ป่ะแต่ลุงเคนอะอยากเล่นให้ครบทุกชิ้น อะ เล่นกันแบบเจาะลึกกันเลยทีเดียว เล่นแบบลุงเคนเป็นคนที่เล่นเกมอะไรแล้วจะเล่นให้มันทะลุ ไปเลยอะแต่แบบทะลุทุกซอกทุกมุมของเกมนั้นไปเลยอะ อย่าง Resident Evil อย่างเงี้ยลุงเคนก็เป็นแฟน Resident Evil เหมือนกันลุงเคนแล้วก็เล่นมาหลายภาคแล้วลุงเคนก็พยายามเก็บแรงค์ S อะ เกมค่าย Capcom นี่เป็นเกมที่มีคุณภาพนะลุงเคนบอกเลย ตั้งแต่ Resident Evil ทุกภาคเลยแล้วก็ Monster Hunter Street Fighter อะไรเงี้ย ที่มันเป็นของ Capcom ผมลุงเคนว่ามันเป็นเกมที่มีคุณภาพมากนะมันทำออกมาดีมากเลย ตอนแรกลุงเคนเฉยๆกับพวกค่าย Capcom นะแต่พอเล่นไปเล่นมาเฮ้ย เกมมันทำดีว่ะ ระบบการเล่นอะไรเงี้ยมันทำมาค่อนข้างดีนะ เห็นหลายๆเกมแล้วมันทำดีอ่ะ ไม่เหมือนเกมค่ายอื่นๆนะอันนี้ไม่ได้อยากพาดพิงหรืออะไรนะไม่ได้ขิงด้วยนะ แต่ลุงเคนแบบ Capcom อ่ะตอนนี้ Capcom อ่ะต้อง Capcom เท่านั้น ทึบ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 เฮ้ย ไว้ว่างๆเดี๋ยวลุงเคนจะว่าจะ cast เกม Resident Evil นะเพราะลุงเคนมีแบบ มีเกือบจะทุกภาคแล้วตอนเนี้ย มีเก็บไว้ที่บ้านนะเกือบจะทุกภาคแล้วตอนเนี้ยแต่แค่ยังไม่ได้ทำลง channel นะ จ่อจ่อจ่อเฮ้ยเฮ้ยจ่อเฮ้ยปุ๊บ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 เฮ้ยหลบเฮ้ย จ่อ ถ้ายอด sub มันไวเหมือนดูโอเบสจะดีมากเลยนะ <laughs> อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ลุงเคนเล่นเกมด้วยนะครับผมนะ เผื่อจะได้มีรายได้เข้ามาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ้างนะคือที่ตั้งว่า Channel ลุงเคนก็เพราะว่าลุงเคนมีหลานแล้วไงแล้วก็มีลูกแล้วด้วยนะบางทีเราก็อยาก หารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยนะ กับสิ่งที่เราชอบแล้วก็ทำไปนะ ยังไงก็ ขอการสนับสนุนด้วยนะครับผมนะโดยการกดติดตามให้กับ Channel ลุงเคนเล่นเกมนะครับ ไม่ต้องรักกันก็ได้นะแต่แค่กดติดตามให้กันก็พอ อย่างเสี่ยวเลย <laughs> โอเคขอเจ็ดปลาฮะ สมัยตอนที่ลุงเคนทำ channel ใหม่ๆ ลุงเคนพูดไม่ค่อยเป็นด้วยซ้ำไป ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อาศัย การฝึกฝน นะ ดูจากช่องอื่นๆดูบ้างว่าเขาทำยังไงดูเทคนิคการพูดจากช่องอื่นๆอะไรเงี้ย บางทีลุงเคนก็ ลุงเคนทำช่องตัวเองลุงเคนก็ไม่ใช่ว่าลุงเคนจะไม่ดูช่องคนอื่นนะลุงเคนก็ดูนะ ส่วนคนที่มาคอมเมนต์ให้ลุงเคนอ่ะลุงเคนก็ยังกดติดตามให้เขาเลยนะ ทุกคอมเมนต์อ่ะใครมาคอมเมนต์ให้ลุงเคนลุงเคนกดไปกดติดตามให้ทุกคนหมดนะอันนี้ไม่ใช่เป็นการแลก sub นะ อันเนี้ยลุงเคนเป็นคนแบบตรงๆเว้ย นะถ้ามีคน มาคอมเมนต์ให้ลุงเคนบางทีลุงเคนเข้าไปส่องดู ในโปรไฟล์ YouTube เขาอะนะ บางทีลุงเคนก็เห็นเขาทำช่องเกมเหมือนกัน ลุงเคนก็กดให้เขาเหมือนกันนะไม่ใช่ว่า เป็นการแลก sub แต่อย่างใดนะคือ เรากดเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะเพราะว่า ช่องเขาก็เล็กช่องเราก็เล็กอะไรประมาณนั้นนะก็ช่วยๆกันไป โอเคมา รอบนี้แหละต้องได้เฮ้ยอ้าวไปไหนแล้ว เฮ้ยมันมุด เห็นไหมเนี่ยระยะเวลาในการ ตีค่อนข้างนานเพราะว่าอาวุธมันเบา มันเร็วมันต่อเนื่องแต่ข้อเสียของมันคือมันเบามากอ่ะมันไม่เหมือนพวกเกตซอสพวกอะไรพวกเนี้ย แต่ข้อดีของมันคือมันเล่นสนุกดีมันชุบฉับ มันชุบฉับชุบฉับดีนะเนี่ยอย่างเปิดโหมด Demon Mode เนี่ยโอ้โหฟันชุบฉับชุบฉับเลย ฟุบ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 อย่าเฮ้ยขอเจ็ดปลาขอเจ็ดปลาเฮ้ย โอเค นี่นะ เล่นโคตรมันอ่ะบอกให้ ถ้าลุงเคนเล่นจบภาค World แล้วถามว่าลุงเคนจะทำคลิปอีกไหม ลุงเคนจะไปเล่น Iceborne ต่อเลยนะแต่ถ้าจบ Iceborne อ่ะลุงเคนจะเล่น Monster Hunter อยู่ไหมก็อาจจะมีบ้างปะปลายนะอาจจะไปแบบทำเป็น คอนเทนต์ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวไปล่าตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยทำเป็นคอนเทนต์ส่วนตัวขึ้นมาอะไรเงี้ย อาจจะมีนะ เอา <laughs> ฟันวืดไม่โดนไกลไปเอาวืดอีก มานี่ จะไปไหนเฮ้ย ลุงเคนก็อยากไปเล่นภาค Rise เหมือนกัน Monster Hunter Rise มันมีบน PS4 ไงลุงเคนเล่นบน PS4 Pro ไงแล้วมันทำลง PS4 Pro ด้วยไงลุงเคนก็อยาก กะว่าเล่นถึง Iceborne เดี๋ยวจะไปต่อภาค Rise เลย นะแต่คงใช้เวลานานนะอาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ที่จะ ไปเล่น Monster Hunter Rise นะ เพราะว่าอุ้ยกว่าจะจบภาค World นี่ก็นาน มันนานเพราะว่าเราฟาร์มของไง มันตีครั้งเดียวแล้วมันได้ซะเมื่อไหร่อ่ะมันก็ต้องตีหลายๆรอบใช่ป่ะมันต้องกาว ending นะ มันต้องล่ามันต้องฟาร์ม ถ้าไม่ล่าไม่ฟาร์มก็ไม่ได้ไง ถ้าไม่ได้ก็ ไปเจอมอนตัวโหดกว่านี้ก็ไม่ผ่านไงเข้าใจป่ะสู้ไม่ได้ไงก็เลยต้องฟาร์ม ชีวิตเกิดมาเพื่อฟาร์มเท่านั้น เข้าใจป่ะ อารมณ์เหมือนเล่น ROV แล้วอยู่ป่า ฟาร์มนะฟาร์มแต่ทีมได้ไงแต่อันนี้เราฟาร์มแล้วเราได้ไงเข้าใจป่ะ ซีรีส์ Monster Hunter ลุงเคนต้องเล่นให้จบให้ได้จะเล่นให้ไปถึง Iceborne ให้ได้ นะ ก็ต้อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงนะมันจะได้แจ้งเตือนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม บายบาย เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่จบลืมฟาร์มไอเทมให้ดู ลืมดูว่ามันครบหรือยังนี่ครบแล้วลืมนะลืมเกือบจะตัดคลิปซะแล้วนะยังไม่จบนะนี่ ได้มาแล้วอาวุธที่เราต้องการนะ เพราะเราฟาร์มครบแล้วไงได้มาแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปสู้กับเดียบอสนะโอเค อันเนี้ยไปของจริงแล้วนะเดี๋ยวไปต่อใน EP ต่อไปนะโอเคบ๊ายบายเฮ้ยเกือบลืม เนี่ยโคตรเท่เป็นไงโอ้เหมือนขวานเลยนะเป็นพองนะแต่รูปร่างหน้าตาเหมือนขวาน